นายสัจพันธ์เนื่องโนราช โรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร มหาสารคาม นางจินดาบุญคง โรงเรียนปายวิทยาคาร แม่ฮ่องสอน นางเบญจพรแก้วธารากุล โรงเรียนอนุบาลบางประมา แม่ฮ่องสอน นางวิไลลักษณ์ฤทัยงามยิ่ง โรงเรียนบ้านปางคาม แม่ฮ่องสอน นายชลทานสมาธิ โรงเรียนศพเมยวิทยาคม แม่ฮ่องสอน นายศิลชัยจิตสว่าง โรงเรียนปายวิทยาคาร แม่ฮ่องสอน ว่าที่ร้อยตรีหญิงสศิฉายไพทอง โรงเรียนวนาหลวง แม่ฮ่องสอน นางกุสุมาสมประสงค์ โรงเรียนเลิงนกทา จังหวัดยโสธร นางสาวมานิตาโสมนวัฒน์ โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ยโสธร